MG สาม ออกรถศูนย์บาท สัญญาผ่านง่ายออกรถได้จริงต้องที่ MG ช.เอราวัณสวัสดีครับ ผมอู่จุนนะครับ MG ช.เอราวัณนะครับ กลุ่มผู้แทนจำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งของภูมิภาค ด้านข้างของอู่นะครับ เป็น MG สาม รุ่นดีนะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูออปชันนะครับ ว่ารุ่นนี้มีอะไรเด็ดกันบ้าง และในตอนท้ายคลิป เราจะมีโปรโมชั่นเด็ดมาฝาก เรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟตาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ระบบดิสเบรกพร้อมระบบ เอ บี เอส กระจกมองข้างกับมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว รุ่นนี้นะครับให้ระบบความปลอดภัยมาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมเบรกขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมการทรงตัว ป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ สาม จุดนะครับ พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะครับ คอนโซลหน้าและเบาะเป็นลายกราฟิกนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมผู้โดยสารตอนท้ายกันดีกว่าครับ เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ เพิ่มความจุให้กับสัมภาระรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้ารองรับน้ำมันเบนซินทุกชนิดเลยครับวันนี้อู่จัดโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน นิดๆนะครับ พร้อมของแถมอีก สามสิบห้า รายการ ลูกค้าข้าราชการพนักงานเครดิตดีไม่ต้องมีคนค้ำ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการรับจองรถนะครับ เซ็นสัญญาและส่งมอบรถถึงที่เลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามากับอู่ได้เลยนะครับ อู่ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ